ไปยังวะ สวัสดีครับพี่น้องช่องบ่าวด่อนคนโก้ไว้แล้วครับ วันนี้ว่ายามมองพี่น้อง ใส่มองไว้หมู่บ้านนี่ครับตอนแรกครับน้ำลงหลายพี่น้อง น้ำ น้ำซ้วยครับคนห้องน้ำซ้วย อันนี้เป็นโกนซ้วยครับน้ำสวยครับ น้ำสวยเป็นคลองยาวครับคลองมาจากจังหวัดอุดรครับไหลออกแม่น้ำโขงครับมาถึงจังหวัดหนองคาย ไหลออกแม่น้ำโขงครับพูนยาวไปพุ่นครับพี่น้อง ยาวไปไกลครับไปออกพ้นวิสัยครับ มาเตียมาแต่อุดรนะครับออกพ้นวิสัย แต่ปีนี้เขาเจ้า เอาน้ำไว้หน่อยครับ ทดน้ำไว้หน่อยบัดนี้น้ำเบิดพี่น้องน้ำเห็ดน้ำปังครับ เอาดอกมาใส่มองลองเบิ่งครับ แต่ก่อนบ่าวดอนมาไล่ปะตองครับ วันนี้บ่าวดอนเลยใส่ไว้ครับ นี่บ่าวดอนครับไปพี่น้องพยายามมองน้ำกันครับ ว่าบ่าวดอนจะหมานบ่ครับอันนี้ มองอยู่ดีบ่าวดอนใส่มองหน่อยครับเดี๋ยวภาพพยายามมองหน่อยครับมองหาเส้นครับ ไปครับพี่น้อง ไปพี่น้องพยายามมองน้ำกันครับ หมานเด้อ ยังนี่ โอ้ปลาสุด ปลากระสุดปลากระสุด ปลากาไงพ่อนี่นี่ไผ่นี่ ปลากระแย่งก็มีพี่น้องพูดละ ข้ามมองแปดเส้นพูด เงียงกันเหยียบ ปลากระสูดปลากระสูด อืม ตัวแรกแหกมัน โอ้ปลาบูกับปลาตองพี่น้อง นี่ ปลาบูปลาบู ปลาบูพี่น้องปลาบู เนื้อว่าครับ ปลาบูปลาบู ปลาบูอีกแล้ว ปลาบู โอ้โอ้ก่อยังวะ ตองไก่พี่น้อง ตองไก่หน่อย ไปยังวะ โอ้ปลาโดพี่น้องไปซ้ำ ปลาโดไปซ้ำโอ้เสียดายเด้ ปลาโดใหญ่พี่น้อง เสียดาย มองเห็นไว้แล้วเนาะ อยู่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 พี่น้องอยู่อยู่อยู่ อยู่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  นี่สิเอาได้บ่เนี่ยพี่น้อง นี่สิเอาได้ โอ้โห ไปยังวะ ไปยังวะไปยังวะ ไปยังน้อยนี่เนาะ ได้เสียวได้พี่น้องบัดนี้ ดินแห้งแท้ โอ้ยไปซ้ำ ไปซ้ำพี่น้องเอ้ยไปซ้ำ หยุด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  มาอีกตัวหนึ่งแล้วพี่น้องปลาตอง ตองไก่น้อย ตัวที่สอง ตองไก่ เอ้ย ฮะ ตัวที่สามพี่น้องตัวที่สาม ตองไก่ ก่อยข้างนอกแบบนี้เนาะ เอ้ยไม่แล้วพี่น้อง ตองไก่น้อย ตัวนี้น้อยใช่ปะ ค่าเก่าเส้นครับ ที่สี่ ตองไก่ ไหนเลยพี่น้องตองไก่น้อย ตัวที่หาตัวที่หาตองไก่ ตัวน้อยๆใช่ปะตัวใหญ่คือบ่ถือว่ะ มาสรุปผลงานพี่น้องเด้ ผลงานเช้านี้ครับมองครับ มองสองสั้นพี่น้อง ผลงานครับ ถือว่าบ่ได้ปานใดพี่น้องบ่มีตัวใหญ่เลยมื้อนี้ มีแต่รุ่น เจ็ดแปดขีดครับตองกายครับ เจ้ามาไล่มองครับ เอาคลิปนี้ไว้สำหรับพี่น้องเด้อฝากกดติดตามช่อง บ่าว ด่อนคนโก้ด้วยนะครับเอาคลิปนี้ไว้สำหรับนี้ละครับสวัสดีครับ